สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดครับ มาอัปเดตควายในคอกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเลาะซื้อควายครับพี่น้อง ก็มาเลี้ยงลูกสาวลูกชายคือเก่า ครับมาอัปเดตควายในคอกให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเพชรพันล้านสมบูรณ์ไอ้สมบูรณ์ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่ม หญ้าเริ่มมีแน่นะครับ ก็พักหลายมือนะครับก็เลี้ยงอยู่หิมทางคือเก่าครับทางหลวงนี่แหละครับพี่น้อง หิมทางข้างบ้านนี่แหละครับ อ่าบ่ได้ไปทางใดกับแม่นั่นก็ใกล้คลอดแล้วนะครับ แม่ดอกทองใกล้คลอดแล้วพี่น้อง รอลุ้นกันไปนะครับ สิเป็นตัวแม่คือตัวผู้นะครับ สำหรับแม่ดอกทองนี่ก็ย้ำอีกที่นะครับแม่ดอกทองนี่ก็ เป็นลูก เจ้าเพชรสงครามนะครับ สายเพชรอุดร มาบวกใส่เอ่อ เบิ่มพันล้านบวกสายเพชรอุดรอีกที่มันสิออกมาเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> ก็มารอลุ้นกันว่าสิเป็นตัวแม่คือตัวผู้ นะครับ ก็ได้สิบเดือนกับอีก จากมือแล้ว วันนี้วันที่เก้าก็สิได้เก้ามือส่วนวันที่สิบก็สิได้สิบมือนะครับ วันที่สิบเอ็ดก็สิได้สิบเอ็ดมือแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่าแม่อุทัยนะครับแม่ของน้องเพชรมณีนะครับ กินยาดีดีครับพี่น้อง กินยาดี กินอิ่มแล้วก็ส้นปลาส้นดอยไปจังซี่แหละครับ บ่แม่นธรรมดาครับลูกสาวผม อันนี้ก็จะเป็นพระเอกไงเจ้าเพชรพันล้านนะครับ อ่า ก็กินฮอดน้องเพิ่นอยู่ เจ้าผู้ดิดก็ได้ครับ ก็สิได้ไปเอามาไว้น้ำกันไว้ๆนี่แหละ นะครับ ช่วงนี้ก็กล้วยแม่ก็ท้องหลายแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็การผสมก็สิเงียบๆลงแหน่จักหน่อยเพราะว่ากล้วยแม่ก็เริ่มท้องหลายแล้ว นะครับก็ <coughs> สิเป็นช่วงปลายปี นะครับ กับช่วงกลางปี ก็สิพอได้ผสมดีอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ก็ อ่า น่าจะท้องเบิดแล้วล่ะครับเดือนนี้ก็พักผ่อนทั้งเดือน นะครับ บ่ได้ บ่ได้มีผู้สาวมาหาเลยช่วงนี้ครับ อ่า ก็มีโทรมาอยู่แต่ว่าผมก็ บ่สะดวก นะครับ มัวแต่หากล้วยเนื้อนะครับ กล้วยอ้วนให้เวียดเพิ่นอยู่ นะครับช่วงนี้ ก็พอได้ซื้อได้แลกกันไปนะครับ ก็มื้อนี้ว่างงานนะครับก็เลยมาอัปเดตลูกชาย ลูกสาวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเบิ่งดูครับ พูด พูด ฝนตกฟ้าครึ้มนะครับบรรยากาศดีแน่เพิ่นก็สิครึกครื้นนะครับ พูดพูดพูด ซนลงไปปลากระได เบิ่งเอาครับ มึงดู มันโพดอะไรอย่างนี้ โพด โพด เอา อันนั้นก็เกียกกิ้งไปละ อันนี้โพด โอ้ เอาเอา อันนั้นก็เล่นอ้อมรักแล้วครับบัดนี้ เบิ่งพุด พุดเพชรเพชร บ่ได้ห่วงหยังหรอกครับเพราะว่ากลางคืนมาก็กินอ่า อาหารเสริม เพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้ห่วงบ่คืออั่น ตัวเมียนะครับตัวเมียนี่เพิ่นเลี้ยงลูกนะครับเพิ่นก็ต้องเร่งกินนะครับเพื่อผลิตน้ำนม นะครับ เพื่อผลิตน้ำนม นะครับคือจั่งซี้ เพราะว่าเลี้ยงลูกก็ต้องผลิตน้ำนม คือจั่งแม่ดอกทองนี่เพิ่นก็ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงท้องเพิ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ท้องอยู่ นะครับต้องเลี้ยงลูกในท้องอีก ส่วนหัวหน้าใหญ่เพิ่นนี่โอ้ยบ่ได้ซ่าไผแหละ เออใครอยากกินอยากนอนกัน บ่ได้สน พู้น โอ้ย ลูกสาวเพิ่นก็ได้ครับ ลูกสาวเพิ่นก็คัก พู้น น้องเพชรมณี วัยสี่เดือนเศษนะ กำลังเลยครับ กำลังใหญ่ กินหญ้าเก่งเก่งครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชม อ่าตัวจริงนะครับ น้องเพชรมณีก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ตัดหลังเบิ่งเอาเลยครับพี่น้องตัดหลังกว้างดี นะครับ สิได้ซื้ออ่าแนวจับอยู่ดอกครับมือสั่นดึดๆดึดๆอยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้ภาพบ่นั่นปานใด เอา เลี้ยงไปนำหมู่นี้แหละครับเลี้ยงไปนำหิมทงหิมทางไปจั่งซี้ล่ะ นี่ก็รอลุ้นกันไป นะครับ สาธุเด้อเป็นตัวแม่อีกเด้อ ผลงานเจ้าเพชรก็ได้นะครับ รอลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นลักษณะแบบใด แข้งขาสิมาบ่เนื้อหนังสิไปบ่นะครับเพชรบวกเพชรนะครับหรือว่าเพชรตัดเพชรนะครับ เพชรสงคราม สายเลือดเพชรสงคราม บวกกับ เบิ้มพันล้าน บวกสายเพชรอุดรอีกที ครับมึงกินหญ้าครับกินเป็นตาแซ่บอีดีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดครับพุ่น พุ่น กัดพวดพวดโอ้ย มาคักมาแน่เลย ลูกสาว ตัวน้อยๆของผมก็ได้ นะครับ ตัวนี้กับพระเอกใหญ่ใจถึงแหละครับ <laughs> โอ้ จะเป็นแนวใด รอลุ้นกันไปละครับพี่น้องเอ้ย อัปเดตไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปทางไหนก็เลยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อ่ามื้อนี้ว่างว่างเบิดมื้อเลยครับ ขนาดอ่า อยู่บ้านนะครับเพิ่นก็ยังแก่มาขายให้ นะครับสำหรับควายเนื้อก็ได้ ก็เลย อ่าลงคลิปเลี้ยวไปก็ ซื้อตัวใหญ่บ่ได้ก็ซื้อตัวน้อยเพิ่นแก่มาขายให้อยู่บ้านนะครับ เลี้ยงควายไปเพิ่นก็มาจอดถามขายให้ ก็ซื้อตัว นะครับ อันนี้พร้อมครับเนื่องจากเพิ่นเลี้ยงลูกเด้อพี่น้อง เลี้ยงลูกเบิ่งดูหลังจนคมครับ ลูกก็ตันจือลือ ว่าเป็นหมู นะครับ ถ้าแม่นเอ่อเป็นตัวผู้นี่แฮ่งสิผอมกว่านี้ครับเพราะว่ากำลังเร่งนุ่มนะครับ เร่งนุ่มเพื่อว่าความเจริญเติบโตนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ